อ่ะครับ วันนี้เราจะมาทายอักษรย่อกันคำแรกคำว่าพงด
Easy มากเวอร์
Easy มาก
อืม
ง่ายเวอร์
มึงทำงานที่นี่จริงปะเนี่ย
จริงครับ
กูว่าตรงๆกันนะ
ใช่คำมันตรงเลย
คำมันตรงมากสามสองหนึ่งเปิดครับ
ตอบ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้
ภาษีง่ายๆดังๆ
คำตอบคือภาษีเงินได้ถูกต้อ
เย้
ง คำต่อไปคำย่อก็คือสอนอ
เอ้ยคันไม่ง่าย
ทุกคนรู้จักแต่ไม่รู้คำเต็มของมันสามสองหนึ่งเปิดครับ
อ่ะ
มีถูกหนึ่งคนน้องโบ อ่ะแล้วนะเอาไว้ขังมึง อ่ะคำสุดท้ายนะคำสุดท้าย
ครับ
กูขอถูกสักข้อเถอะ
อสร
น้ำส้มสายชูเหรอ
มันคือเกี่ยวกับอาหาร
เขาบอกว่าเกี่ยวกับอาหารได้กูจัดให้
สามสองหนึ่งเปิดครับ
อ่ะ
ไอ้สัตว์เลย อ่ะคำนี้นะครับย่อมาจากคำว่าองค์การผลิตอาหารสำเร็จรูป
รออยู่ตั้งนานเลย โห
เฮียเฉียบไปนิดเดียวเอง
แหม
ใครรู้
คอมเมนต์
ลองคอมเมนต์บอกหน่อยครับ